มันไปพ้อหลุมมันจั่งใดหลุมมันอยู่หม้องใด
แต่มีพวกไอ้กิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ที่ไปได้ที่ไป
ไม้อยู่ใต้น้ำ
แม่นบ่ครับ
อืม มีกิ่งไม้พุ่มพุ่มน้อยพุ่มใหญ่มีเบิด แต่จะรุ่นกว่า แต่พุ่มน้อยๆเฮ็ดเอาเนาะ
อืม
แต่ทางใต้มันเต็มเลย
กำลังสุกกำลังสุก
ได้ที่แล้ว
อยู่ห่างห่างแบบว่าอุ้มห่างห่างแล้วก็พุ่มน้อยน้อยเนาะอยู่กลางกลางจั่งซี้
เออ เออพุ่มน้อยๆ
อืม
มันสิมักอยู่ในพุ่มพวก พวกไม้ตายอยู่ข้างใต้
เบิ่งแต่หางก็รู้ ว่า
แบบใหญ่เนื้อแน่นเลย เหลืองเอื้อมเพิ่มเว้ย
อืม
บดเหลืองงามอีหลี
ไข่มันเป็นเหลืองเหลืองไหมแถวนี้
ตัวแบบ
แถวนี้
อ๋อจบ
บางแสนไข่มันสิออกสีน้ำตาล
อืม
หรือมันไข่บ่ทันได้แก่
เฮ้ยคือกันหั่นล่ะ
มีฮอดอ่อมไก่ไคอยู่เราบ่เอาปลาทูมาให้นำ ถ้าลืมมือทอดปลาแห้งใส่มา
เราย่านเตียวเนาะ เดี๋ยวค่อยใกล้ๆนะ เอาตอนใหญ่ใส่ก่อน
แน่นอน กินข้าวกลางป่า
โอ้หอมห่วยๆเป็นไดเนาะผู้อยู่ในจอถึกถือกินบ่เนาะ
เฮ้ย
กินผ่านกล้องเอาเด้อผู้อยู่ในทางบ้านนั่น
อืม
คุณนั่งอยู่นี่น้ำลายแตกแล้วติ
อืม ผู้เข้ามาชมคลิปก็กินผ่าน กินทิปเอา
แนะนำแบบงามน้ำปรากฏเลย น้ำแดง น้ำไม่
อืมกุ๊ก พ่อครัว แซ่บบ่แซ่บเบิ่งหน้าพ่อครัวโลดเด้อแซ่บบ่แซ่บก็
เอารวดเดียวเลยเนาะเอาเนาะ